เครื่องไล่หนูนาพลังแสงอาทิตย์ ตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นอ่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วตัวนี้ก็จะปักไว้กับ ดินควรจะขุดเป็นหลุมไว้ก่อนนะแล้วเอาตัวนี้อ่ากบข้างในตัวนี้ก็จะถอดประกอบได้ลักษณะแบบนี้ อ่าซึ่งซึ่งเขาก็จะอ่าส่งเสียงเป็นอัลตราอ่าเสียงเสียงโซนิกไปรบกวนแต่ว่าหูคนเราจะไม่ได้ยินไปรบกวนทุกๆสามสิบวิจะปล่อยออกมาวิธีปักเนี่ยปักในดินแล้วอาจจะใช้ ได้ ห่างกันประมาณในในพื้นที่สามสิบเมตรจากตัวจากตัวเครื่อง ตัวนี้แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะใช้ปักในดินที่เป็นน้ำเป็นน้ำนองน้ำเจิ่งนองหรือว่า ฝนตกชุกอะไรเงี้ยเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ ทำจากพลาสติกก็อาจจะไม่ค่อยทนทนฝนทนทนแดดถ้าเกิดจำเป็นก็คือจะทำในช่วงตอน ตอนตอนที่ไม่ใช่หน้าฝนอะไรเงี้ยหรือว่าจะไม่ใช่แดดจัดๆเราพอพอพอหนูหนีไปหมดแล้วเราจึงเก็บได้นะแต่ว่ามันก็จะทนอยู่อยู่อยู่สัก ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็คือว่าจะใช้ ก็คือคือว่าเครื่องโซนิกเนี่ยมันจะทำให้อ่าก็ลบไปรบกวนประสาทของหนูทำให้เขารำคาญนะคือว่าหนูก็นึกว่า มันจะมีอันตรายอะไรแล้วก็ อ่า คือคือใช้ อ่าใช้ใช้โดยใช้โดยทั่วไปก็คือไม่ต้องมีพลังงานอะไรเพิ่มเติมในบ้านที่มี อ่ามีทุ่งหญ้ามีสนามเด็กเล่นที่ อ่าที่ที่อ่าสนามรอบๆบ้านเนี่ยซึ่งซึ่งมีหนูตัวใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยผมก็แนะนำให้ใช้ อ่าอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่ง อ่าราคาไม่แพงนะราคาไม่แพงแล้วก็สามารถไล่หนูได้ดีดีกว่าพวก อ่ากับดักหนูอะไรเงี้ยที่จะไปฆ่าหนูหรือว่า ยายาเบื่อหนูอะไรประมาณพวกเนี้ยซึ่งซึ่งอาจจะ ทำทำอาจจะ ทำทำบาปแล้วก็เขาอาจจะอาจจะเสียชีวิตตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อยๆค่อยๆไล่เขา เขาออกไปนะครับก็จะเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจแนะนำ